พรางตัวเก่งจังเลยนะตาอ้วง กินจนตัวอ้วงตุ๊บเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อง chutinan channel นะคะ พามาจับโจรกินใบไม้ และนี่ก็คือผลงานของเต้าเขียวอ้วงนะคะ น้องกินหมดเลยนะคะ อันนี้คือใบดอกพุดนะคะทุกคน จากที่ใบสวยงาม มีดอกสวยงามแบบนี้น้องก็กินจนอิ่มหมีพรีมมันหมดต้นไปเลยจ้า ฝั่งนู้นหมดไปแล้วนะคะ แต่เรามาเจอก่อน เช้าๆเสียงที่ชนบทบ้านนอกนะคะ ก็จะมีเสียงไก่เสียงรถเสียงอะไรแบบนี้นะคะ ฟังเพลินๆกันไปจ้า เอ๊ะเขาหลบอยู่ไหนนะตาอ้วนน่ะ ตอนแรกก็หาไม่เจอนะคะทุกคน พยายามมองหาอยู่ตั้งนาน ตาเอ๋นี่ไงเจอตัวแล้วนะคะ สายตาพิฆาตมองมาที่เราเลย ถ้าเราไม่จัดการนะคะ น้องจะต้องกินหมดต้นแน่ๆนะคะ เราก็จะเก็บน้องไปทิ้งที่อื่นนะคะ ทุกคนดูสายตาน้องดิ สายตาพิฆาตอย่างนี้ เห็นแล้วขนลุก ดูสิคะ กินแล้วก็ถ่ายอุนจิไว้แบบนี้ น่าตีจริงๆเลย เราจะต้องเก็บเขาไปทิ้งนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเอาไว้ไม่เอาไปทิ้งที่อื่นนะคะ เขาก็จะกินใบไม้ของเราจนหมดต้นเลยนะคะ ดูสายตาเขาด้วยค่ะ น่ากลัวมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเก็บน้องไปทิ้งที่อื่นนะคะ ทุกคนเมื่อกี้เราเก็บไปทิ้งตัวหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยกิ่งตรงเนี้ยที่หักไป แล้วนี่เราไปดูคลิปที่เราถ่ายเมื่อกี้ สายตาก็แวบมาเจออีกตัวหนึ่ง นี่เลยอ่ะ นี่เลยค่ะ พรางตัวเก่งมาก เดี๋ยวเราลองดูที่อื่นอีก มีอีกเปล่า คือนึกว่ามีตัวเดียว มาสองตัว ซ่อนอยู่ใต้ใบนี่เอง เนี่ยค่ะทุกคน กำลังหลับอยู่เลย หลับตาปิดเลย น้อง กินหมดต้นเลยนะ ทุกคน กำลังหลับอยู่เลย ว่าอยู่ตัวเดียวทำไมกินหมดต้นขนาดนี้ นี่อีกตัวหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะจัดการ เอาน้องไปทิ้งนะคะ ถ้าไม่ทิ้งเนี่ย หมดต้นเลยจ้า ดอกพุดของเรา ดูเราก็มองหาแต่ข้างบนนะคะ เห็นตัวเดียวเนาะ พอถ่ายไป อ้าว นี่ไง มีอีกตัวหนึ่ง ทุกคนได้ยินเสียงนกไหมคะ จะแพนให้ดู นกนะ นกอยู่บนต้นมะละกอนะคะ นี่มะละกอดกมาก เรามาโฟกัสที่หนอนชาเขียวกันต่อ หนอนตัวเขียวดิ โอ้ยดูตาเขาสิ เราจะเก็บไปทิ้งที่อื่นนะคะ